สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ มื้อนี้น้องเตยตื่นเช้าแน่เด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับอุดรธานี คุณยายเสียนะคะ แบบกะทันหันเลยค่ะทุกคนค่ะ เมื่อวานนี้น้องเตยก็ได้สั่งพุ่มพวงดอกไม้ไปจัดหน้าโลงให้คุณยายนะคะ ก็สวยเลยค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดให้คุณยายครั้งสุดท้าย เมื่อวานนี้คุณยายสวยมาก วันนี้น้องเต้ยก็จะกลับไปหาคุณยาย คุณยายที่บอกนี่ก็คือ แม่ของแม่แท้ๆน้องเต้ยนะคะ ซึ่งท่านไม่ได้เลี้ยงน้องเต้ยหรอก แต่ว่ายังไงก็คือยายเนาะ น้องเต้ยก็เฮ็ดตามหน้าที่นะคะ ยังไงเราก็เป็นหลานแท้ๆของเขา น้องเต้ยกะทำให้ได้ครั้งนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้น้องเตยก็เตรียมตัวนะคะ เก็บของไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แต่งหน้าอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ พี่เอฟเพิ่นก็บอกว่าใส่ชุดนี้แหละหนู เมื่อวานนี่ไปซื้อมานะคะ น้องเตยโคตรจะงงเลยค่ะ ทุกคนค่ะ น้องเตยเห็นชุดนี้สวยมาก ไปจับมาไม่รู้จักแบรนด์แบรนด์อะไรก็ไม่รู้นะคะ เขาเรียกว่าแบรนด์จัสปา จับมาสามตัวเก้าพันสองนางสิททอยหยังเลยพี่น้องคะนานี่ว่ามันไก่ต้มค่ะเลี้ยงแอแมะเลย ผัวหัวว่าสั่นค่ะเมื่อวานเนี่ย พี่น้องคะน้องเตยเกิดมาเห็นว่าหาเงินได้หลายปานนี้ก็บ่เคยซื้อเสื้อผ้าแพงคักปานนี้เด้อค่ะ ซื้อมาสามตัวใส่ได้อยู่สองตัวพี่น้อง อีกตัวหนึ่งสามพันสองร้อยเก้าสิบบาท ใส่บ่ได้ค่ะ สวยมากเลยตัวนั้น น้องเตยว่าสิส่งต่ออยู่สิมีผู้อยากได้บ่ซั้นเด้ <laughs> มันคือแพงคักแท้คันบ่มีผู้อยากได้ก็สิเก็บไว้ในตู้แล้วพี่น้องค่ะ โอ้ยเสียดายเงินพี่น้องค่ะ แต่ว่าพี่เอฟว่ามันสวยดีหนูใส่แล้วน่ารักว่าซั้นเด้พี่น้อง ก็ขอบคุณสามีที่ชมนะคะ มื้อนี้เฮาออกมานอกสถานที่ก็สิกินกาแฟลำบากแน่ล่ะค่ะทุกคนค่ะน้ำร้อนก็บ่มีต้องมาซื้ออยู่เซเว่นเฮาก็มากดซื้อน้ำร้อนอยู่เซเว่นนะคะ แต่ว่ากาแฟก็เป็นกาแฟของเฮาเด้อ เป็นกาแฟตัว test นะคะ ทุกคนค่ะใส่ไปเลย อิ่มเบิดมื้อพี่น้องค่ะน้องเตยสิบอกไว้ให้เด้อค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ทาน เอฟ ที ไปสองเม็ดนะคะสองแคปซูลใส่ไปเลยนะคะเพื่อความสวยและความปังของเรา วันนี้น้องเตยก็กลับอุดรก็จะทานลำบากหน่อยพี่น้องเทิงเฮียเทิงหกนั่นล่ะผัวกะด่าพ่อผัว เฮียใส่กระโปรงโอ้ยเหลียงเอเหออยู่กาแฟเฮียใส่กระโปรงค่ะทุกคนค่ะผัวบอกว่าโดนชุดโดนได้นะ แต่อย่าไปโดนรถป้าเพิ่งเช็ดมาว่าสันได้พี่น้องค่ะ กาแฟถือสุดสามพันกว่าพี่น้อง โอ้ขอสิให้ใส่รอบนี้เสร็จน้องเต้ยก็จะซักไว้แล้วก็เอาถุงครอบไว้เก็บไว้ในตู้นะคะ น่าจะไม่ได้ใส่อีกเพราะว่าเสียดายตังค์ <laughs> เพราะว่าเป็นคนใส่ของไม่ค่อยถนอมเท่าไหร่ค่ะ ทุกคนขาพุ่นน่ะเฮียเต็มขาอยู่ตายเฮ้ย